สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้ไปเริ่มกันที่ภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะ หลังจากที่ท่านได้ลงพื้นที่ไปร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่จังหวัดเลยค่ะ ท่านก็ได้มีการพูดคุยกับน้องๆเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกงิ้ว หลังจากที่น้องๆได้ร่วมกันร้องเพลงธงชาติค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกได้ไปพบเจอกับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกงิ้วและโรงเรียนเพียงหลวง สิบแปด เพื่อมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษา อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน โดยน้องๆนักเรียนค่ะได้ร้องเพลงธงชาติเพื่อสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน ให้กลับมารักและสามัคคีกัน ปลูกจิตสำนึกความรักชาติมีวินัย เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และก่อนกลับนะคะเด็กๆได้ขอถ่ายรูปกับท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวย้ำกับน้องๆนักเรียนค่ะ ให้ปฏิบัติตามคำร้องในเนื้อเพลงธงชาติ ด้วยสังคมจะอยู่ได้ต้องดูแลซึ่งกันและกันไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ
ที่จะไป จนชั่วชีวิตและทำให้ได้ตามเนื้อร้องที่เราร้องไว้นะครับดูแลกันนะครับพี่ๆที่มาจากราชภัฏสังคมจะอยู่ได้ ท่านผู้กำกับที่รอดอ อำเภออบตสังคมอยู่ได้ต้องดูแลกัน ต้องดูแลกันเรารู้อยู่แล้วทุกวันนี้ลูกหลานเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่ ที่น่ากลัวอยู่หลายหลายอย่างโดยเฉพาะยิ่งเรื่องยาเสพติด อย่าไปวุ่นเกี่ยวกับมัน นะจะด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจจะลองไม่ลองอย่า การที่จะเติบโตเป็น เป็นคนที่มีความพร้อมในการดำรงชีวิตเพราะเราคนไทยเนี่ย แต่ทราบว่าหลายๆคนก็มาจากฝั่งนู้นไม่เป็นไรเรามีโอกาสได้เรียนได้พูดภาษาไทยแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตนี้ นะครับก็ใช้โอกาสนี้ ของความเป็นเยาวชนของความที่ได้รับสิทธิตรงนี้เนี่ย นะครับดำรงตนเองให้ดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ เข้มแข็งที่เป็นหลักให้กับชุมชนสังคมของตัวเองได้ขอบคุณมากวันนี้ได้ฟังเพลงแล้ว ผมจะจำที่นี่ไปจนวันตาย
กองทัพภาคที่สองได้จัดประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานด้านความมั่นคงและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจากพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมการประชุมค่ะเพื่อนำไปสู่การร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบต่อการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานแบบบูรณาการให้มีความประสานสอดคล้องและสร้างความเข้าใจระหว่างหน่วยงานเพื่อสร้างความรู้จักและความสัมพันธ์ที่ดีในระดับผู้บริหาร ทางนี้ได้มีการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาลได้แก่ปัญหายาเสพติดปัญหาภัยแล้งและอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นส่วนรวมและปัญหาเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงครอบคลุมในทุกมิติเพื่อร่วมมือกันในการปฏิบัติงานการแก้ไขปัญหาและบรรเทาเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ด้วยการบูรณาการร่วมกันประชาชนมีความกินดีอยู่ดีมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีความรักความสามัคคียึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างยั่งยืนค่ะ ผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้นำคณะนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้การก่อการร้ายและการก่อความไม่สงบสำหรับผู้บริหารรุ่นที่ สิบเจ็ด นะคะลงพื้นที่ไปศึกษาดูงานร่วมพัฒนาและมุ่งขจัดปัญหาเพื่อสร้างพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ พลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าให้การต้อนรับพลตรีเจตจันสนามผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกพร้อมคณะนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้การก่อการร้ายและการก่อความไม่สงบสำหรับผู้บริหารรุ่นที่ สิบเจ็ด ในโอกาสเดินทางศึกษาภูมิประเทศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้ร่วมประชุมรับฟังการบรรยายสรุปและร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ค่ะ ทางนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้ยึดถือกรอบแนวทางในการแก้ไขปัญหาปฏิบัติตามแผนบริหารแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีบูรณาการกับทุกภาคส่วน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งตัวแทนของนักศึกษาหลักสูตรนะคะก็ได้มีการนำเสนอผลงานผ่านหัวข้อที่มีชื่อว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบ Come Back Home อยู่ดีมีรายได้ชายแดนใต้สงบสุขโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาซึ่งเป้าหมายก็คือต้องการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม วี อาร์ Soldier กันต่อค่ะ
โดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชายอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่หรือเทียบเท่าสมัครเข้าสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ เอ็ม เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้จนถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสถิติและทะเบียนประวัติโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ศูนย์หก สามเจ็ดห้าหก สามศูนย์สี่สี่ ในวันและเวลาราชการ
จุดไฟเผาเพียงไม่กี่วินาที แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานนับปี มาร่วมเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไฟป่าหมอกควันไปด้วยกัน คุณก็ทำได้ครับ
กลับมาติดตาม วี อาร์ Soldier กันต่อนะคะ โดยช่วงนี้เริ่มกันที่กองพลทหารม้าที่หนึ่งได้จัดงานรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละเขาค้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดงานวันรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละเขาค้อโดยมีพลเอกมนัสคล้ายมณีเป็นประธานค่ะเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของพลเรือนตำรวจทหารที่ได้ร่วมกันผนึกกำลังต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในพื้นที่รอยต่อสามจังหวัดคือจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยโดยเริ่มการสู้รบตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมาจนกระทั่งสามารถยุติการต่อสู้ด้วยอาวุธในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทั้งนี้มีอดีตผู้ที่เคยปฏิบัติภารกิจการรบในพื้นที่เขาค้อทั้งพลเรือนตำรวจและทหารเข้าร่วมงานกว่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า คนค่ะ กองทัพบกได้เปิดโรงพยาบาลทหารรักษาลอกต้อกระจกฟรีนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกโดยทีมโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกจัดโครงการจิตอาสากองทัพบกร่วมใจลอกต้อกระจกผู้ยากไร้สี่ทัพภาคเทิดไทย เจ็ดสิบสอง พรรษาองค์ราชันโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีปัญหาต้อกระจกและไม่มีสิทธิการรักษาจ่ายตรงหรือประกันสังคมให้ได้เข้าถึงระบบการรักษาผ่าตัดลอกต้อกระจกใส่เลนแก้วตาเทียมผ่านโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกทั้ง สามสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับประชาชนผู้สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์หรือห้องตรวจโรคจักษุ โอ พี ดี ตาของโรงพยาบาลค่ายทหารในพื้นที่ โดยนำเพียงบัตรประชาชนเข้าตรวจสอบสิทธิการรักษาและรับการตรวจประเมินสภาวะสายตาและการมองเห็นซึ่งได้เปิดให้คัดกรองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะทำการผ่าตัดรักษาอย่างต่อเนื่องโดยทีมจักษุแพทย์ทหารค่ะจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สาม นะคะได้จัดการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สาม นำผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับการฝึกปฏิบัติเพิ่มพูนความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยเป็นการสลับหมุนเวียนไปตามฐานการเรียนรู้ต่างๆอาทิการทำนาการแก้ปัญหาเขาหัวโล้นหลักกสิกรรมธรรมชาติเพื่อเข้าใจการเก็บน้ำในดินขุดคลองไส้ไก่การปลูกต้นไม้ห่มใบไม้การสร้างฝายชะลอน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งการแก้ไขดินเสียด้วยธรรมชาติแก้ปัญหาน้ำเสียการปั้นจุลินทรีย์เติมอากาศด้วยน้ำเป็นต้น ทั้งนี้การอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ทำหน้าที่เป็นแกนนำของประชาชนจิตอาสาเผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่ประชาชนสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติช่วยกันทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมค่ะ พิราบข่าวในวันนี้เสนอตอนตามติดชีวิตนักเรียนเตรียมทหารในหนึ่งวันเป็นอย่างไรติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับพี่ราบคาบข่าววันนี้เรายังอยู่กันที่โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศหลังจากที่สองตอนที่แล้วนะครับเราได้พาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนเตรียมทหารเกี่ยวกับแนวทางการเตรียมตัวการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกกันไปแล้วนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปตามติดชีวิตนักเรียนเตรียมทหารว่าในแต่ละวันน้องๆเขาทำอะไรกันบ้างตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่ราบคาบข่าววันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาตามติดชีวิตนักเรียนเตรียมทหารในหนึ่งวันว่าในแต่ละวันน้องๆเขาทำอะไรกันบ้างซึ่งวันนี้ผมอยู่กับน้องนักเรียนเตรียมทหารที่จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมและติดตามภารกิจประจำวันในแต่ละวันครับเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารประพังกรวงโสภานะครับชื่อเล่นชื่อปิงปองเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองเหล่าทหารบกครับ
ครับปิงปองครับเวลาขณะนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งครับพี่อยากจะทราบว่ากิจวัตรหลังจากนี้นะครับเรามีภารกิจที่จะต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับก็ในภารกิจตอนเช้านะครับจะเป็นการตรวจสอบยอดกำลังพลนะครับ เมื่อตรวจสอบยอดกำลังพลเสร็จแล้วเนี่ยจะให้นักเรียนบังคับบัญชาเนี่ยนำออกกำลังกายและยืดเหยียดต่อไปครับ
แสดงว่าต่อจากนี้เราก็ต้องออกกำลังกายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับพี่
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาครับปิงปองครับพี่อยากจะทราบว่าเวลาในช่วงนี้น้องๆเตรียมทหารเขาทำอะไรกันครับ
ครับก็หลังจากที่นักเรียนเตรียมทหารเนี่ยได้ออกกำลังกายและได้ทำภารกิจส่วนตัวและส่วนรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเช้าเนี่ยจะมารับประทานอาหารนะครับโดยในการ รับประทานอาหารเช้าของนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับโดยฝ่ายนี้จะเป็นของนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับและด้านฝ่ายนี้จะเป็นของนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองนะครับ ครับ
ครับแล้วหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วไปที่ไหนกันต่อครับ
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยจะให้นักเรียนเตรียมทหารทั้งสองชั้นปีเนี่ยตั้งแถวและนำแถวไปหน้าบก.โรงเรียนครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่น้องๆนักเรียนเตรียมทหารรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกิจกรรมต่อไปน้องๆเตรียมทหารจะต้องทำอะไรครับปิงปอง
ครับพี่อาร์ครับหลังจากที่นักเรียนเตรียมทหารทั้งสองชั้นปีนะครับรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะให้นักเรียนเตรียมทหารเนี่ยตั้งแถวนะครับมายังหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้านะครับเพื่อจะทำการปฏิญาณและเคารพธงชาติต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ช่วงเช้าน้องๆนักเรียนเตรียมทหารได้เข้าแถวเคารพธงชาติและปฏิญาณตนไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นช่วงของการเข้าเรียนครับ
ครับก็ในแต่ละวันนะครับจะมีแบ่งมาเรียนในส่วนการศึกษานะครับมาเรียนการส่วนการศึกษาเนี่ยเรามาเรียนเพื่อหาความรู้นะครับโดยจะมีอาจารย์นะครับมาสอนและมานำความรู้ให้แก่เรานะครับส่วนจะมีแบ่งไปเรียนที่ กองวิชาทหารนะครับกองวิชาทหารเนี่ยเป็นการเรียนเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยจะเป็นทหารอาชีพนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของกองวิชาพละนะครับกองวิชาพละเนี่ยจะเป็นการเรียนเพื่อแบ่งความถนัดในด้านกีฬาต่างๆครับ
น้องปิงปองครับช่วงนี้นักเรียนเตรียมทหารเขากำลังฝึกอะไรกันอยู่ครับ
ครับก็ในช่วงเวลานี้ครับนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองนะครับจะทำการฝึกในบุคคลท่าอาวุธนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับและเป็นการ ทบทวนท่าในแต่ละท่านะครับเพื่อเป็นการใช้ในการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทัพแต่ละเหล่าทัพด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ถือเป็นช่วงสุดท้ายของวัน และเป็นช่วงก่อนเข้านอนของนักเรียนเตรียมทหารครับ พี่อยากจะทราบว่าในช่วงสุดท้ายของวันก่อนเข้านอน นักเรียนเตรียมทหารมีกิจวัตรประจำวันอะไรที่จะต้องทำบ้างครับ
ครับก็ในช่วงสุดท้ายของวันนะครับ จะเป็นการสวดมนต์นะครับ และเมื่อสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นการเช็คยอดเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อตรวจสอบยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีท่านนายทหารของในแต่ละวันนะครับ จะมาชี้แจงการปฏิบัติในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณน้องปิงปองมากนะครับที่วันนี้นะครับได้พาเรามาเยี่ยมชมทำให้เราได้เห็นถึงกิจวัตรประจำวันของน้องๆนักเรียนเตรียมทหารในวันนี้ครับก็ต้องได้เวลาส่งน้องปิงปองเข้านอนก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ
การที่เรามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนี้ได้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ครับสำหรับการที่มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับมันเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากๆครับและมีความมั่นคงในอาชีพนะครับและมันจะมีสวัสดิการต่างๆนะครับเช่น การเบิกค่ารักษาพยาบาลนะครับและมีเงินเดือนในระหว่างการเรียนครับครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารเหมือนพี่เนี่ยสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามลิงก์นี้เลยครับ
วันนี้ในอดีต ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับแฟนเพจ Facebook รักราชและรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย วันนี้ในอดีต ถนนมิตรภาพซึ่งเป็นชื่อเรียกของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง เปิดเดินรถอย่างเป็นทางการจากความช่วยเหลือของรัฐบาลกลางสหรัฐในด้านงบประมาณการก่อสร้าง โดยถนนมิตรภาพเป็นหนึ่งในทางหลวงสายประธานทั้งสี่ของประเทศไทย เป็นสายแรกของไทยที่มีผิวจราจรลาดยางแบบแอสฟัลต์คอนกรีต เริ่มต้นที่จังหวัดสระบุรี มุ่งเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคาย มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้า กิโลเมตร ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า วันนี้ในอดีต พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติ ครั้งที่ สิบสาม ณ หอศิลป์กรมศิลปากร โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีถวายการต้อนรับ ทั้งนี้พระองค์ทรงทอดพระเนตรผลงานศิลปกรรม และพระราชทานรางวัลแก่ศิลปินรุ่นใหม่ ทรงมีพระราชดำรัสอย่างเป็นทางการในครั้งแรกต่อวงการศิลปะสมัยใหม่ของไทย ส่งผลให้เวทีนี้เป็นที่ยอมรับในวงการศิลปะรวมถึงในสังคมวงกว้างด้วย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด วันนี้ในอดีต พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเจิมเสาหลักเมืองนครราชสีมาและทอดพระเนตรกิจการโรงเรียนสุรนารีวิทยาในทางด้านวิชาการของนักเรียนด้วยความสนพระราชหฤทัยยิ่ง หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระสำนักวันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ